อภิรมย์ลำพูนแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐาน Thailand Textiles Tag ส่งต่อวัฒนธรรมผ้าไหมและรายได้ให้ชาวบ้าน ปริยาพร วีรศิริ หรือมะนาว เจ้าของแบรนด์ผ้าไหมอภิรมย์ลำพูนเล่าว่า เดิมทีเธอประกอบอาชีพด้านวิศวกรรมมาก่อน แต่มีพื้นเพเป็นคนลำพูนและคลุกคลีอยู่กับผ้าไหมมาตั้งแต่เกิด ซึ่งจังหวัดลำพูนเป็นเมืองแห่งการทำผ้าไหมและผ้าไหมยกดอกลำพูน ก็เป็นผ้าไหมที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยอดีต จนถึงปัจจุบัน และเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรักผ้าไหม เธอเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบผ้าไหมแม้ว่าครอบครัวจะไม่ได้มีอาชีพทอผ้ามาก่อน และการที่เป็นคนชอบผ้าไหมอยู่แล้วนั้น ก็ทำให้ได้ซื้อมาลองใส่ แต่กลับพบกับปัญหาการมีตำหนิ มีความบกพร่องต่างๆ โดยที่เธอมองว่าปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการเพิ่มขั้นตอนในการตรวจสอบ ให้ความรู้กับคนทอผ้าเพื่อความละเอียดของเนื้อผ้า ทำให้เธอเริ่มปรึกษากับคนทอผ้าเพื่อให้สั่งผ้าได้ตามที่ต้องการและลดการเกิดตำหนิและความผิดพลาดในการทอ ในช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เธอได้มีโอกาสขายของผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหมยกดอกที่รับมาอีกที และได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดกลับมา จากหนึ่งผืนก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่แล้วลูกค้าที่ซื้อไปก็ยังคงพบเจอกับปัญหาผ้ามีตำหนิทำให้เธอเริ่มจริงจัง และจัดการกับปัญหาดังกล่าว เพราะเธอเองเริ่มมีหน้าร้านออนไลน์ จึงไม่อยากให้เกิดปัญหานี้ หลังจากที่เริ่มเปิดหน้าร้านออนไลน์ขายผ้าแล้ว จากเดิมที่เคยรับซื้อจากคนอื่นมาขายและเจอปัญหาดังกล่าวก็เริ่มขยายธุรกิจด้วยการทอผ้าขึ้นมาเองภายใต้แบรนด์อภิรมย์ลำพูนที่ได้มาตรฐานอภิรมย์ลำพูนสแตนดาร์ด หลังจากที่ได้แก้ปัญหาไปอย่างต่อเนื่อง และเปิดเป็นแบรนด์ของตัวเอง ชื่อเสียงของอภิรมย์ลำพูนก็เริ่มเป็นที่รู้จักในกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้น ทางแบรนด์จึงยิ่งต้องใส่ใจและหาวิธีเพิ่มมาตรฐานให้ตัวเอง โดยมีการมองหามาตรฐานที่สามารถช่วยให้แบรนด์เป็นแบรนด์ที่ดียิ่งขึ้น คุณมะนาวจึงเริ่มมุ่งเป้าไปที่มาตรฐานตรานกยูงที่เป็นมาตรฐานพระราชทาน จนในที่สุดก็ได้มาตรฐานดังกล่าวมาให้กับแบรนด์อภิรมย์ลำพูน หลังจากนั้นก็ได้รับมาตรฐาน จี ไอ อย่างถูกต้อง ปัจจุบันสร้างแบรนด์มาได้ประมาณ ห้า ปี อภิรมย์ลำพูนเริ่มต้นด้วยการเปิดขายออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาวันหนึ่งก็เริ่มมีลูกค้าต้องการมาเห็นผ้าไหมจริงที่ร้าน ซึ่งในตอนนั้นทางแบรนด์ขายออนไลน์เพียงช่องทางเดียว จึงไม่สามารถให้ลูกค้ามาดูผ้าไหมได้ด้วยตัวเอง แต่ในปัจจุบันทางแบรนด์มองเห็นความสำคัญตรงจุดนี้ จึงตัดสินใจเปิดเป็นหน้าร้านเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น เมื่อเริ่มเปิดหน้าร้านบวกกับนำแบรนด์เข้าไปอยู่ในตรานกยูงที่เป็นมาตรฐานพระราชทาน ทำให้เริ่มมีเรื่องดีอื่นๆตามมา โดยในแต่ละปีจะมีการจัดประกวดผ้าไหมยกดอก ผ้าสังเวียนและอื่นๆที่จะแยกเป็นผ้าไหมชนิดต่างๆ และแยกตามวิธีการทอ ทางแบรนด์ก็ได้มีการนำผ้าไหมส่งเข้าประกวดไป ซึ่งครั้งแรกที่ส่งเข้าประกวดก็คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศไทยกลับมา โดยผ้าไหมที่คว้าชัยมาได้คือ ผ้าไหมสังเวียน เป็นผ้าไหมยกดอกยกใหญ่มีสังเวียนที่ทางแบรนด์ได้คว้าที่หนึ่งมาโดยที่ไม่มีที่สองและที่สาม ซึ่งรางวัลดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และในปีเดียวกันก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งผ้าไหมยกเล็ก คุณมะนาวได้ให้ข้อมูลอีกว่าเส้นทางการเดินสายประกวดผ้าไหมในเวลาเพียงหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ปีนั้น ทางแบรนด์ไม่ลดความพยายามที่จะผลักดันแบรนด์ผ้าไหมให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานมากที่สุด หลังจากที่ได้รางวัลใหญ่ในปีเดียวกันทำให้ถูกพูดถึงในตลาดผ้าไหมอย่างคึกคัก ทางแบรนด์จึงพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งด้วยการได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีถัดไป ปัจจุบันอภิรมย์ลำพูนผลิตผ้าไหมแบบผ้าผืนเป็นหลัก ยังไม่มีการตัดเย็บเป็นชุด แต่จะมีการทำสินค้าอื่นเพิ่มเติม เช่น กระเป๋า พวงกุญแจ ต่างหู เป็นต้น สำหรับกลุ่มลูกค้าในตอนนี้ที่เริ่มสนใจผ้าไหมของทางแบรนด์จะอยู่ในช่วงวัยทำงานขึ้นไป โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับเรื่องมาตรฐานของผ้า ซึ่งคุณมะนาวเปิดเผยว่า ถ้าหากลูกค้าได้รับผ้าไปแล้วเกิดความผิดพลาดหรือมีตำหนิ ทางแบรนด์ยินดีทอผืนใหม่ให้เลย ซึ่งผ้าทุกผืนจะมีตัวเลขการผลิตชื่อของคนทอ เมื่อเวลามีปัญหาก็จะสามารถกลับไปแก้ไขหรือทอให้ใหม่เหมือนต้นฉบับได้ ทั้งนี้วัสดุต่างๆ การสั่งย้อมและการซื้อไหมนั้นมาจากจุนไหมไทย เพื่อให้ได้วัสดุที่ได้มาตรฐาน มีการสั่งทีละล็อตเพื่อให้สามารถควบคุมเรื่องสีได้ นอกจากนี้ผ้าไหมหนึ่งผืนจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนในการทอ ซึ่งผ้าซิ่นจะมีขนาด สองจุดสองศูนย์ เมตร ผ้าตัดเสื้อ สองจุดสองศูนย์ เมตร ทั้งนี้ผ้าไหมของอภิรมย์ลำพูนมีราคาเริ่มต้นที่ผืนละ สามหมื่นเก้าพัน บาท โดยไม่มีลิมิตของราคาสูงที่สุด เพราะผ้าไหมสามารถยกระดับมูลค่าให้สูงมากขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ขึ้นอยู่กับคุณภาพและมาตรฐานของผ้าผืนนั้น อย่างไรก็ตามอภิรมย์ลำพูนกำลังเริ่มผลิตผ้าไหมลายใหม่ในบทบาทของลายประจำตระกูลของลูกค้าที่มาสั่งผลิตเป็นบทบาทใหม่ที่สำคัญและท้าทาย เพราะเป็นลายเฉพาะของแต่ละครอบครัว พร้อมด้วยชื่อเฉพาะนั่นเอง ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีของแบรนด์เป็นอย่างมากสำหรับการตอบรับและการไว้วางใจจากลูกค้า